นม
กันนี่เดี๋ยวคุยกับพี่นี่เนี่ยเดี๋ยว
เนี่ย
ผมจะมัดมือแกแล้วแกบอกว่ายังไงผมเทียบให้แกดูหมดแล้ว
นี่เป็นห้องครัว
นี่
ห้องครัวนะครับ ตัวนี้เป็น น่าจะเป็น ซักผ้า โอ้โหขึ้นมาจากโรงงาน มันขึ้นได้เฉพาะตู้นี่
นายงานขึ้นได้แล้ว
ขึ้นตรงไหนอ่ะ
ชั้นสี่ไง
มีที่
ปลูกพนงผนัง
อ๋อ
พร้อมเลย
เหรอ
ผมขาดแค่คนแค่นั้นแหละตอนเนี้ย
พี่เขาไม่ยอมสรุปราคาช่างเขาอยากมาทำมีจึงมีช่างอีกชุดหนึ่งมาทำราคาไว้ใช่ไหม มีมียื่นมาราคากี่คน
มีแค่ช่างคมสันนี่แหละ
เหรอ
ถ้าจบราคาช่างคมสันก็
นี่แหละของ
ราคาเดียวกันหมดไง
ของสันนั่นแหละบอกว่าให้มันนิ่งไม่แกไม่ยอม เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ ชุดทีวีก็ขึ้นมาจากโรงงานได้นี่หว่านี่
ไหน
นี่
แผงทีวีมันต้อง
ขึ้นมาเป็นท่อนเป็นกล่องไงสามท่อนนะ ขึ้นมาสามท่อนต่อเลย ขึ้นท่อนนี้ท่อนนี้ท่อนนี้ แล้วก็มาติดลามิเนตที่นี่
ของ จะขึ้นเป็นกล่องไม้ อัดมาเหรอ
ใช่กล่องไม้สิบห้ามิล แบ็คโครงหลังมาไง
แบ็คโครงหลังแล้วค่อยมามาเย็บมาเย็บโครงที่นี่มัน
โครงหลังหนาใช่ เออยึดรักยึดข้างเลย
มาเย็บโครงเอาที่นี่
ใช่มันจะเร็วกว่างานงานหัวเตียงทำอย่างนั้นแหละ
แต่งานงานไอตัวแผงกับหัวเตียงช่างโครงสารจะขึ้นที่นี่
มันมันแล้วแต่ช่าง
อ่าแล้วแต่คนไงแต่
แล้วแต่ช่างแล้วแต่ช่าง
ตู้แกจะขึ้นที่โรงงาน
ครับ
แต่อย่างนี้มันน่าจะต้องขึ้นที่นี่เพราะมัน
ครับ
งานหน้างานจริงมันเป็นผุผนังยาวเลย
ตัวนี้
มันไม่ได้อยู่บนปูนไงมันมีปูนแค่เสาแค่นั้นมันจะเป็นแบ็คมัน
แต่แต่ละห้องไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืมจะ
มันเป็นชั้นหนึ่งมีกี่ห้องนี่
มีแปดห้อง
อ๋อชั้นหนึ่งมีแปดห้องโอ้
มีห้องใหญ่ห้องนี้ห้องเดียว
ครับไปพี่
กับห้องห้องมุมนู้นห้อง
ขอดูอีกห้องหนึ่ง
อันนี้ห้องเล็ก
ห้องเล็กนะครับรวมทั้งบานประตูด้วยใช่ไหม
บานประตูเราติดตั้งอย่างเดียว
ครับ
เฉพาะบานนี้นะเฉพาะบานหน้าแต่บานในเราทำเอง
อ๋อบันไดเราขึ้นเอง
บานในเราขึ้นเองบานบานหน้าผมสั่งมาให้เราติดตั้งอย่างเดียว
ตัวนี้เป็นบานเลื่อน
ใช่ห้องน้ำบานเลื่อน แล้วห้องนู้นจะมีเป็นบานเปิด ห้องใหญ่เป็นบานเปิด
โอ้อะไรมันรูขนาดนี้วะ ห้องชั้นหนึ่งมีแปดห้อง
ก็มีห้องเล็กนี้สี่ มีหกห้องห้องเล็กหกห้อง
ห้องเล็กหกห้องห้องใหญ่
ห้องใหญ่ห้องใหญ่สองห้อง
อ๋อ
ตรงมุมนั้นกับมุมนู้น
แสดงว่าห้อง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  วี ไอ พี มีสองห้อง
อ่ามันเป็นมันเป็นห้อง one bed กับ two bed
ครับ
ไอที่เราดูเมื่อกี้มันเป็น two bed แต่มันมีห้อง one bed อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนู้น
ครับ
อันนี้เป็นห้องสตูดิโอ
นี่มันใช้ เอส เค
เอส เค หนึ่ง อืม เอส เค หนึ่งนี่ เอส เค หนึ่ง เอส เค สอง เอส เคสาม
บอกพี่
ผมว่า
สรุปราคาเลยครับ เขาจะได้ช่างเขาจะได้เข้ามาทำ
ก็มันไม่หนีนั้นหรอกมันหนีไปไหนได้นะดูดิ
<laughs> ไม่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ อะไรอะไรขึ้นหมดไงเขากลัวราคาไง อาสานี่ชอบตัด